ทีมหนึ่งหมดห่วงจากบอลถ้วยมาแล้วนะครับแต่ว่าอีกทีมหนึ่งทีมเสื้อขาวอาร์มี่เนี่ยกำลัง
โค บอลริมเส้นดูโรสมิเปิดโค้งครับโดนมงทิ้งออกมาได้ไหมเทค2ตั้งป้อมอีกรอบวางโด่งๆโอ้โห
โอ้ย
ล่นบนคานครับ
โอ้ฮัสซันไปเคียงขนาดไหนครับ โอ้โหเกือบไปครับ โอ้ลูกนี้ถ้าเข้ามานี่ซันนี่ดูไม่จืดเลยครับ
ครับ
โอ้โห
ทางซ้ายครับดาวุฒบอลโค้งมาจะยิงซ้ายครับโอ้ยมงคลทศไกรหลุดไปเยอะ
โอ้โห โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่ายิงยากมากครับ ยากกว่าลูกพร้อมธรรมดาอีกนะครับเพราะบอลมา
ครับ ที่ณัฐวุฒิคำริน ยังเล่นได้ครับคับฟ้าโอ้โหสวยเลยครับให้ณัฐวุฒิสุดเส้นหลังแล้วหักเสาไกลดูโรซิมี่ดูดมันเป็นขวาครับเป็นขวาเอ้าชน
โอ้โห
คานครับโอ้โหไม่ได้ครับศรีสะเกษ
น่ากลัวเลยครับ ดูนะครับเกี่ยวลงได้แล้วโอ้โหลูกนี้ถือว่าสุดยอดครับยิงยากเลยครับ บอลย้อนหลังแล้วเนี่ยตั้งแต่สะโพกหัวเข่าต้องนี่
มงคล 1-2 ไปแล้วครับโอ้โหมงคลเข้าในครับดูจังหวะให้กันให้แล้วไปของอาร์มี่ครับโอ้โห
โอ้โห
ดีดขวาของอนุวัฒน์น้อยชื่นบันบอลหลุดแบบไม่ได้ลุ้น ชมพูตักโด่งจะวางให้ลูเบนมงชงกันในแล้วยิงขวาโอ้โห ไปกักกันเองครับครับฟ้ากับดูโรซินมี่
แล้วตัวที่เข้ามาบล็อกนี่
ดูฟรีคิกของอาร์มี่บอลโค้งเสาแรกได้มงเปลี่ยนทาง หลุดกรอบไปเองครับโอ้โหใคร
จังหวะย่อ
เอา จีรวัตรดันขึ้นมาครับจีรวัตรหนีมา1หนีมา2จีรวัตรยิงซ้ายโอ้โหข้ามคานครับ
โอ้ โอ้มีจังหวะแบบนี้เหมือนกันนะครับ ดูครับโอ้โห ตัวมิดฟิลด์ทศวรรษนี่ลงต่ำไปนิดนึงครับเซนเตอร์ก็ขึ้นมาไม่ทัน โอกาสก็เลยได้ยิงนะครับแต่ว่าน่าเสียดายครับบอลข้ามคานออกไป
โรซิมี่ครับบอลไปติดบั้นท้ายของพิษณุงามสงวนครับ พิษณุยังได้สับหลอกสับแล้วจะหนีสับแล้วได้เปิดบอลโด่งๆลึกโอ้ยปัดโอ้โหไม่ลึกก็สิครับเป็นมือของฮัสซันปัดและชนคานครับ
โอ้โหนี่เกือบโดนเล่นงานด้วยจังหวะเปิดย้อยๆแบบนี้หลายครั้งแล้วนะครับแต่ในครึ่งแรกครับ โยนโอ้โหตรงนี้ใกล้เคียงมาก นี่เกือบไปนะครับกะจังหวะเหมือนจะผิดแล้วด้วยครับดีที่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยยังเหยียดมือไปได้ทันครับ โอ้โหครึ่งแรกเนี่ยกะผิด
ขวามี2คนทศวรรษโอ้โหไล่มาได้ยังได้อยู่ครับ ดูจังหวะตั้งป้อมตั้งแล้วเปิดโรยๆให้กับทางณัฐวุฒิแล้วขวาเต็มเต็มไม่เต็มครับโอ้โห ครับฟ้า
แล้วเจ็บซะด้วยสิครับจังหวะบวกกันเนี่ย ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้โมงตั้งมาโอ้โหมันน่าจะโดนดีกว่านี้หน่อยครับ ดูนะครับบังให้หมดแล้วครับแล้วพยายามจะดีดไซก้อย
นิพนธ์ปั่นมาครับมีตัวโฉบแต่ว่าเป็นณรงค์วงศ์ทองคำ ชกทิ้งออกมาครับเกมสวนณัฐวุฒิคำรินถึงก่อนโอ้โหดักตรงนี้แล้วมีเหลืองติดตัวแล้วด้วย มีเหลืองติดตัวแล้วด้วยจนได้ครับรุ่งศักดิ์โคชรัตน์ครับโอ้โห ก็โอ้โห
อาจจะ ย่ามใจไม่ถอดออกตั้งแต่ช่วงพักครึ่งนะครับในที่สุดโดนเลยครับดูนะครับ ก็ไม่รู้จะเถียงยังไงครับ โอ้โหแต่ว่าดูภาพช้าตรงนี้อันตรายนะครับจังหวะเข้า
ช้านี่
ภาษาร่างกายนี่ขอความเห็นใจอย่างเดียวครับซึ่งมันก็เห็นใจกันลำบากครับเพราะว่า
แต่ทางรุ่งศักดิ์โดนเหลืองจะไม่ได้เปลี่ยน เอาครับคราวนี้ช่วงเวลาของ Sisaket แล้วครับโอ้โดซิบี้หลุดเยอะ
สักพักถ้ารูปเกมยังคู่คี่อยู่อาจจะส่งกองหน้าลงมากดดันเพิ่มอีกสักคนนะครับ
เล่นไปแล้วแล้วจิ้งขวาติดเซฟฮัสซันซันนี่ครับโอ้โห
ดุเพื่อนเลยครับ
ไม่ได้ขอแสดงว่าไม่ได้ขอกำแพงครับ
ใช่ครับ คือตรงนี้เนี่ยก็ เหมือนกับว่าแบบก็คุยกันด้วยนะครับคนตัดเกมอีกน่าจะเหลืองแล้วล่ะครับ
ดูเร่งต่อครับบอลของครับฟ้าดึงเข้าซ้ายดึงเข้าซ้ายแล้วยิงติดบล็อกครับโอ้โห ตรงนี้ออกไปแล้วครับเตะมุม
โอ้โหจังหวะฉวยโอกาสเล่นเร็วนี่เปลี่ยนเป็นโอกาสจบสกอร์ได้2ครั้งเห็นแล้วนะ
ครับนั่นก็คือสุดๆของ Sisaket เหมือนกันแหละครับ บอลของ Sisaket กลับตัวยิงติดเซฟฮัสซันซันนี่ครับโอ้โห มาเรื่อยๆเริ่มได้มีงานต้องทำเยอะขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันครับฮัสซัน
ครั้งหนึ่งนะครับ หากกลับมาตรงนี้แล้วตวัดยิงเสาแรกครับพิษณุโอ้โหเกือบได้เหมือนกันครับ ถือว่าเป็นลูกยากเลยนะครับจังหวะตรงนี้เกี่ยวเล่นได้พื้นที่มีนิดเดียวครับกลับตัวยิง โอ้คาบาริกจับห่างนิดเดียวครับโดนเลย ดีที่ว่าฮัสซันยังยืนปิดเสาแรกได้นะ
ดีดเข้าในมาคาฮิราโนะ พลิกได้พลิกแล้วคืนที่มงคลอย่างนี้แหละครับถึงก่อนด้วยสกิดเดียวมาโอ้โห ไม่ได้ครับป้าจะแต่งนี้รวมวงรองคำบอลมันห่างตัวไปแล้วครับ โอ้โห กลายว่า Sisaket เกือบโดนอยู่หลายหักลงพื้น เข้าในครับดูโรซิมี่ไม่ได้ส่องครับ จะส่องไกลๆก็ไม่ได้โดนบล็อกไปหมดดูโรซิมี่ลากมายิงตรงนี้โอ้โหแล้วปัดไม่ได้ครับโอ้โหยิงดีเลยนะครับดูโรซิมี่
โอ้โห โอ้โหช้ากว่านี้สักนิดนึงโดนซ้ำแน่ครับไม่ล้ำหน้านะครับตัวที่ซ้ำได้แต่ คือทางด้านโมเซนก็ไม่คิดว่าบอลมันจะกระชอกเหมือนกันครับเลยไปเหยาะๆเอาเนี่ยครับ ดูโค้ชหนุ่ยลุ้นลุ้น
ติดเครื่องโดนแซะครับเล่นที่บอลผู้สินเป่าจบแล้วครับ Sisaket กับอาร์มี่ครับเสมอกัน 0-0
ก็ปล่อยจบไปครับคือจังหวะเมื่อสักครู่นี้ถ้าโยนบอมเข้าใส่ก็มีโอกาสได้ลุ้นอีกสักนิดหนึ่งครับแต่พอไม่โยนก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้ก็เป็นเกมที่ใช้พละกำลังกันเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะฝั่งอาร์มี่แบกมาเรียกว่า แทบจะตลอดครึ่งหลังเลยนะครับแต่สุดท้ายก็ยันอยู่ครับ0-0ครับสำหรับคู่นี้
หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดแล้วครับคุณพันสิทธิ์วิเชียคุปและก็